สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง สิบ ที่สุด Channel ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับการจัดอันดับ สิบ อันดับในเรื่องที่น่าสนใจ หากชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้เราจะไปพบกับ สิบ รัฐวิสาหกิจที่นำส่งรายได้สูงสุดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจแห่งชาติ เริ่มที่อันดับ สิบ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด หนึ่งพันสามสิบสี่ ล้านบาท อันดับ เก้า การท่าเรือแห่งประเทศไทย นำส่งรายได้ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อันดับ แปด การไฟฟ้านครหลวง นำส่งรายได้ สองพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท อันดับ เจ็ด ธนาคารอาคารสงเคราะห์ นำส่งรายได้ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท อันดับ หก บริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน นำส่งรายได้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท อันดับ ห้า ธนาคารออมสิน นำส่งรายได้รวม ห้าพันสี่ร้อยเก้า ล้านบาท อันดับ สี่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นำส่งรายได้รวม ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท อันดับ สาม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นำส่งรายได้รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาท อันดับ สอง บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน นำส่งรายได้รวม หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท และมาถึงอันดับหนึ่งได้แก่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นำส่งรายได้รวม หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหนึ่ง ล้านบาท